กับพิธีส่งศพทหารกล้าทั้งสองนายจากสมรภูมิรบบ้านหนองจานสู่ภูมิลำเนานะคะ โดยจัดขึ้นที่โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์ที่จังหวัดปราจีนบุรีอย่างสมเกียรติค่ะ ครอบครัวญาติพี่น้องเดินทางไปรับศพจ่าสิบเอกพงศกรนาคทองดีอายุ สามสิบหก ปี สังกัดกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ และพลทหารปฏิพัฒน์สอนประดิษฐ์อายุ สิบเก้า ปี สังกัดกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สอง รักษาพระองค์ ทหารทั้งสองนายเป็นทหารกล้าพลีชีพในสมรภูมิบ้านหนองจาน ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดสระแก้ว ได้รับการส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว และมีพิธีบำเพ็ญกุศลเชิญดวงวิญญาณทหารกล้าที่โรงพยาบาลค่ายจักรพงษ์จังหวัดปราจีนบุรี ท่ามกลางแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ถือธงชาติแสดงความอาลัยร่วมสดุดีทหารกล้า ก่อนที่กองทหารเกียรติยศทำพิธีส่งทหารกล้าทั้งสองนาย กลับไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอย่างภูมิลำเนา โดยขบวนเกียรติยศส่งศพจ่าสิบเอกพงศกรหรือว่าจ่าดิวไปยังบ้านเกิดที่จังหวัดนครนายกโดยทางรถยนต์ ส่วนขบวนของพลทหารปฏิพัฒน์จะเดินทางไปยังอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดโดยทางเฮลิคอปเตอร์ เพื่อเข้าพิธีน้ำหลวงพระราชทาน และวางพวงมาลาพระราชทาน ณ สถานที่บำเพ็ญกุศลในภูมิลำเนาของทหารกล้า ซึ่งจะมีพิธีรับศพทหารกล้าที่สละชีวิตเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติอย่างสมเกียรติค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ